โอเคสวัสดีครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกๆคนที่เข้ามาณขณะนี้ด้วยนะครับใน Facebook ของผมนะครับชนะกันนั่นเองเนาะโอเคละ มาวันนี้มีเรื่องจะคุยด้วยนะครับก็คาดว่าน่าจะตรงจิตตรงใจกับทุกๆคนเลยเนาะหลายๆคนละกันเป็นแบบนี้ก็คือว่าคุณอาจจะเสียความมั่นใจในการเทรดไปนะครับเนื่องจากการเทรดแค่บางทีใช่ไหมที่คุณคาดหวังกับมันมากเกินไปแล้วคุณไม่ได้ดังหวังนะครับหรือวันนั้นคุณคาดหวังกับมันมากๆแต่มันแพ้นะฮะคุณเสียความมั่นใจในการเทรดไปใครเคยมีสถานการณ์แบบนี้บ้างครับพิมพ์บอกหน่อยว่าเขา สวัสดีทุกคนนะฮะก็ต้อนรับเข้าสู่ชนะกันนะครับเจ้าชายสายเทรดนะโอเค มาดูตรงนี้หน่อยนะครับตอนนี้ก็ส่วนหลังบ้านผมเองนะฮะ <laughs> ส่วนหลังบ้านผมเองนะครับ ใครเข้ามาแล้วนะฮะทักทายกันหน่อยมาชื่อเล่นแล้วก็จังหวัดมาได้เลยนะครับวันนี้ก็จะเป็นไลฟ์สั้นๆแล้วกันเนาะถือว่าได้มาคุยได้มา พบปะกับ FC ทุกคนนะฮะสวัสดีครับคุณกรแก้วใครเข้ามาทักทายกันหน่อยมาชื่อเล่นแล้วก็จังหวัดมาได้เลยนะฮะส่วนใครที่เพิ่งมาดูย้อนหลังเนาะคุณสามารถสคิปข้ามช่วงนี้ไปได้สักประมาณ5นาทีนะฮะเดี๋ยวผมจะเริ่มเนื้อหาแล้วระหว่างนี้เรารอคนแป๊บหนึ่งเนาะใครเข้ามาแล้วนะครับกดแชร์ผมด้วยนะใครเข้ามาแล้วกดแชร์ผมด้วย นะครับพาเดินเล่นดีกว่า นะโอเค ในเนื้อหาของวันนี้นะครับก็คืออยู่ที่ว่า ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเสียความมั่นใจเพราะว่าคาดหวังในการเทรดมากเกินไปเราจะทำยังไงนะครับมา สวัสดีนะฮะคุณอรุณสวัสดีครับคุณโรสบุรีสวัสดีนะครับสวัสดีทุกคนด้วยเนาะ ถ้าเกิดถือแบบนี้ไปนะฮะถือไปเดินไปถือไปพูดไปแบบนี้เนี่ยมึนไหม คุณเขียวนะฮะสวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้เราจะมาคุยในเรื่องของความมั่นใจในการเทรดละกันเนาะอย่าลืมนะครับว่าทุกๆคน ความมั่นใจคือทุกสิ่งทุกอย่างของนักเทรด นะอย่าลืมนะครับถ้าเกิดว่ามันเสียความมั่นใจของการเทรดไปเนี่ยมันก็ไม่สามารถที่จะเทรดกันได้ เนาะโอเคผมว่าผมนั่งดีกว่า <laughs> นั่งเฉยๆดีกว่าเดี๋ยวคุณจะมึนนะฮะ สวัสดีนะครับ มาใครเข้ามากันอีกนะฮะทักทายกันหน่อยมาชื่อเล่นแล้วก็จังหวัดมาได้เลยนะครับวันนี้ผมจะมาคุยเนื้อหาหลักๆเลยแล้วกันแล้วคือถ้าเกิดว่าคุณเสียความมั่นใจในการเทรดไปเพราะว่าในการเทรดครั้งนั้นนะครับคุณคาดหวังกับมันมากๆแล้วคุณก็แพ้นะครับและทำให้คุณรู้สึกซึมรู้สึกแบบว่าเบื่อการเทรดเลยหรือรู้สึกสิ้นหวังนะครับให้แก้ปัญหาแบบนี้โอเคล่ะวันนี้ครับทุกคนพร้อมที่จะฟังเนื้อหาของวันนี้แล้วหรือยังครับถ้าเกิดว่าพร้อมแล้วนะพิมพ์บอกผมด้วยว่าพร้อมแล้วกดหัวใจรัวๆมาได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะเริ่มเนื้อหาแล้วมาพร้อมยังพร้อมยัง คุณเอาเรื่องนี้ไปใช้ได้นะเพราะว่าผมเชื่อว่าเรื่องนี้มันจะเจอกันบ่อยๆเนาะซึ่งจริงๆแล้วการเทรดเนี่ยมันวัดคนที่อึดจากระดับจิตใจมากกว่าใครที่อึดมากกว่ากันคนนั้นจะเป็นผู้ที่ชนะจริงไหม มาดูกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง คือเรื่องฝีมือผมไม่ห่วงแล้วเนาะทุกๆคนผมเชื่อว่าคุณเรียนกันมาเยอะคุณเรียนหลายเทคนิคกันเยอะมากนะครับแต่ปัญหานี่คือมันวัดกันที่ระดับจิตใจของแต่ละคนว่าคุณเนี่ยอึดพอไหมคุณมีสภาพจิตใจเป็นยังไงบ้างนะครับอ่ะเดี๋ยวใครที่จะพร้อมเรียนเนื้อหาวันนี้แล้วบ้างนะครับพิมพ์บอกผมด้วยว่าพร้อมแล้วกดหัวใจรัวๆมาเลย อ่ะกดมาได้เลยนะครับ แล้วก็กดแชร์ผมด้วยนะ โอเคมาเราจะเริ่มเนื้อหากันเลยเนาะ อย่างแรกนะครับผมอยากจะเล่าแบบนี้ให้กับทุกคนฟังก่อนละกันคือผมเองเนี่ยก็เข้าใจเนาะว่ามันเป็นอาการยังไงคือปกติแล้วเนี่ยผมก็เทรดข่าวใช่ไหมเทรดข่าวนะครับมันก็จะมีความแม่นยำในระดับประมาณ 80% 90% มันก็แม่นอยู่และมันจะมีบางข่าวที่ผมรู้สึกว่าโหข่าวนี้นะมันแบบมันแม่นมากๆและอยากจะอัดหนักกับมันเหลือเกินอยากจะอัดกับมันเหลือเกินแต่พอเราอัดไปแล้วนะครับเฮ้ยวันนั้นมันเป็นวันที่ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นนะครับชนะมาต่อเนื่อง7ครั้ง8ครั้งละในการเทรดข่าวนี้เนาะแต่มันจะเจอครั้งที่คุณแพ้นะครับและเป็นครั้งที่คุณอัดหนัก ครั้งนั้นแหละมันจะทำให้เรารู้สึกเสียความมั่นใจในการเทรดไปเลยใครเจอสถานการณ์แบบนี้บ้างครับ พิมพ์บอกหน่อยว่าเขาเคยเจอ รู้ไหมว่าสถานการณ์วันนั้นเนี่ยผมได้เรียนรู้อะไรไปบ้าง ผมเรียนรู้เลยว่า จริงๆต่อให้ win rate มันจะสูงขนาดไหนนะ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ย สำหรับจิตใจของเราทุกๆคนเลยก็คือ อย่าทำเกินความเสี่ยงที่ตัวเองจะรับได้ อ่ะพิมพ์มาครับพิมพ์มา อย่าทำเกินความเสี่ยงที่ตัวเองจะรับได้ลองนึกภาพดูนะครับว่าเอาวันนี้คุณเข้าใจหมดแล้วว่าการเทรดคือธรรมชาติการเทรดคือคุณต้องปล่อยไหลปล่อย flow ไปกับมันนะครับเป็นไปตามธรรมชาติการเทรดจริงไหมการเทรดมีได้มีเสียอันนี้ทุกคนเข้าใจกันหมดเนาะแต่อีกหนึ่งเรื่องนะครับคือบางทีแล้วเราอัดหนักแล้วเราคาดหวังว่าเราจะต้องได้แต่มันไม่ได้มันทำให้คุณเสียความมั่นใจ ดังนั้นผมเลยอยากจะบอกว่าการเทรด ตรงนี้นะครับสิ่งที่สำคัญก็คือ อย่าทำเกินความเสี่ยงในใจของคุณ คอมเมนต์คำนี้มานะอย่าทำเกินความเสี่ยงในใจของคุณเขาบอกว่าคนแต่ละคนนะครับมีความเสี่ยงในใจที่มันไม่เหมือนกันความเสี่ยงในใจอันนี้ผมไม่ได้หมายความถึงจำนวนทุนนะบางคนมีทุนเป็นล้านเลย แต่ความเสี่ยงในใจของเขามันน้อยนะครับเขาทนเห็นตัวเองขาดทุนไม่ได้มากนะหรือเขามีภาระมีค่าใช้จ่ายต่างๆจริงไหมมันก็เลยทำให้เขาเนี่ยไม่สามารถที่จะทนเห็นตัวเองขาดทุนได้เยอะนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้คุณต้องตกผลึกกับตัวเองแล้วว่าลึกๆแล้วฉันยอมเสียได้แค่ไหน คุณ เปรมพี่เปรม creator นะครับอันนี้ลองบอกผมหน่อยว่าลึกๆแล้วเรายอมเสียได้แค่ไหนนะครับ อย่าไปคิดว่าถ้าได้จะได้เท่าไหร่อย่าเพิ่งไปคิดแบบนั้นเพราะว่าถ้าเกิดคุณทำตามแผนคุณได้อยู่แล้วจริงไหมแต่ถ้าเกิดทำตามแผนมันก็มีขาดทุนด้วยจริงไหมดังนั้นสิ่งที่มันสะเทือนใจเรามากกว่าคือวันที่ขาดทุน วันที่ขาดทุนเราเสียเท่าไหร่แล้วเรากล้าไปต่อไหมสิ่งนี้คือสิ่งที่สำคัญมากสำหรับนักเทรดเลยนะครับอย่าลืมขอเน้นอีกหนึ่งรอบความมั่นใจคือทุกสิ่งทุกอย่างของนักเทรด อย่าทำให้ วันนี้คุณต้องมาเช็คตัวเองแล้วว่าอะไรบ้างที่ทำให้เราเสียความมั่นใจในการเทรด ลอง recheck มาอะไรบ้างที่ทำให้เราเสียความมั่นใจในการเทรดอย่างแรกเทรดเสียจริงป่ะเทรดเสียทำให้คุณเสียความมั่นใจในการเทรดไปละ แต่เราหลีกเลี่ยงการเทรดเสียได้ไหม หลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับถ้ามันจำเป็นจะต้องเทรดเสียถ้ามันจะต้องเสียแล้วเสียเท่าไหร่ที่ทำให้เราไม่เสียความมั่นใจ สิ่งนี้คุณต้องถามตัวเอง พอได้ไอเดียไหมพี่เปรมบอก 10% โอเคพี่เปรมถ้าเสีย 10% แล้วพี่จะยังไม่เสียความมั่นใจถูกต้องไหมครับ แบบนี้แหละมันทำให้เราไปต่อได้ เก็ตป่ะแต่ถ้าเกิดว่าคุณใส่แล้วคุณเอาความคาดหวังทั้งหมดมาลงนะครับถ้าเกิดคุณเอาความคาดหวังที่แบบว่า โอ้โห ลูกครอบครัวมาลงกับการเทรดรอบนี้และคุณผิดพลาด ความรู้สึกคุณจะเกิดอะไรขึ้นลองนึกภาพตามผมนะถ้าเกิดผิดพลาดความรู้สึกของคุณจะเกิดอะไรขึ้น มันจะเป็นความรู้สึกที่ สะเทือนใจเนาะว่าคุณเอาความคาดหวังต่างๆมาลงคุณเอาเรื่องรถเรื่องบ้านเอาเรื่องหนี้สินเอาเรื่องครอบครัวอะไรเงี้ยมาลงกับการเทรด ทุกอย่างมันจะสะเทือนใจมากนะครับและทำให้คุณไม่กล้าไปต่อด้วย get ไหมใคร get เรื่องนี้นะครับพิมพ์บอกหน่อยว่า get อ่านคอมเมนต์หน่อยนะคุณหน่อยใช่ไหมครับ บอกว่าวันละไม่เกิน 5% โอเคดีนะครับคุณนุสวัสดีนะฮะคุณสุนิสาสวัสดีนะครับสวัสดีทุกคนเลยเนาะ วันนี้คุณเห็นผมเป็นเทรดเดอร์คนหนึ่งนะที่อาจจะไม่ได้โพสต์โชว์อะไรเท่าไหร่นะครับเพราะจริงๆแล้วเนี่ยสไตล์การเทรดของผมคือสไตล์การเทรดข่าวเนาะ1เดือนเทรด 4-5 ครั้งเท่านั้นเองและการเทรดเนี่ยมันก็คุณก็รู้ดีว่ามันก็มี win rate ที่สูง แต่มันก็จะมีวันที่เทรดเสียด้วยนะครับดังนั้นแล้วสิ่งที่ผมต้องประคองตัวเองเนี่ยผมอยู่มาได้ขนาดนี้มันเป็นเพราะอะไรมันคือผมต้องทำความเข้าใจความเสี่ยงของตัวเองทั้งหมดเลย ว่าผมเสียได้วันละเท่าไหร่อันนี้คือรวมกับค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวันค่าใช้จ่ายรายเดือนหมดแล้วนะไม่ว่าจะเป็นค่ากินค่าอยู่ค่ารถค่าบ้านนะครับอันนี้คือรวมหมดแล้วผมต้องมานั่งคิดว่าจริงๆแล้วเนี่ยรายเดือนผมจ่ายได้แค่ไหน นะครับและค่าใช้จ่ายในการเทรดผมก็เผื่อเอาไว้ตรงนั้นเลยมันทำให้ผมมองว่าวันในเดือนนั้นผมเทรดเสียสมมติมันจะต้องเทรดเสียในรอบนั้นผมก็มองว่าการเทรดเนี่ยมันคือการลงทุนทำธุรกิจและเดือนนี้เราแค่ลงทุนกับมันไปแค่นี้เองมันก็รวมเป็นรายจ่าย ของการใช้ชีวิตนะครับมันก็ทำให้เรารับได้และไม่ต้องคิดอะไรมากครับผมก็แค่รัน ให้มันเทรดให้ครบรอบเทรดให้ครบเดือนนะครับมันก็จะมีทั้งกำไรแล้วก็ขาดทุนผมมากำไรต่อเนื่องมาหลายๆเดือนนะครับแต่มันอาจจะมีบางเดือนที่เดือนนั้นก็ไม่กำไรแต่ขาดทุนเล็กน้อยมันก็ไม่ต้องซีเรียสเพราะว่าเดี๋ยวเราก็ไปตามกันใหม่ ในรอบเดือนหน้าเนี่ยสไตล์ของเราก็จะเป็นอย่างนี้นะครับมันก็วนหมุนไปรอบของมันในรายปีมันก็เหลือ เก็ตป่ะมันคือการโฟกัสที่ทำให้รายปีแล้วมันเหลือ แต่ถ้าเกิดวันนี้เราเป็นนักเทรดที่เครียดเป็นนักเทรดที่เร่งผลลัพธ์ เห็นไหมถ้าเกิดว่าวันนี้เราเป็นนักเทรดที่เร่งผลลัพธ์ มันจะไม่ได้เลยผมลองกับตัวเองแล้วเราอยากจะได้เยอะๆเราเลยเร่งเราเลยรีบเราเลยหารอบเทรดบ่อยใครเป็นอย่างนี้บ้างเร่งรีบแล้วก็พยายามที่จะหารอบในการเทรดบ่อยๆผลลัพธ์เป็นยังไง หารอบเทรดบ่อยผลลัพธ์เป็นยังไง ใครรู้สึกอย่างนี้บ้างว่าการที่คุณขยันเทรดเหลือเกินนะครับเทรดบ่อยๆเดี๋ยวได้เดี๋ยวเสียผลลัพธ์สุดท้ายรายเดือนมันเหมือนกับไม่ได้อะไรเลยใครเป็นอย่างนี้บ้าง เห็นไหม นะครับมันก็เป็นประมาณนั่นแหละเพราะฉะนั้นคุณจงรู้เอาไว้เลยนะครับจงยอมรับเอาไว้เลยว่าการเทรดบ่อยๆมันไม่ได้ช่วยให้ คุณเทรดได้ดีขึ้นไม่ทำให้คุณได้กำไรเยอะขึ้นดังนั้นแล้วควรจะเทรดในจังหวะที่มันจำเป็นและบริหารความเสี่ยงแค่นั้นเองนะครับ เดี๋ยวขอย้ายที่แป๊บนึงเดินไปคุยไปแล้วกันเนาะ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับย้ายมามุมนี้ <laughs> มุมนี้ดูดีขึ้นไหม เหมือนเจ้าชายในสวน นะฮะ โอเค เป็นไงบ้างคุณสุนิสาบอกไม่รู้จะกอบกู้ความมั่นใจกลับมายังไงเนาะสอบกองทุน MFF เฟส2นะฮะตอนนี้ขาดทุนไป 10% เหลือแค่ 2% นะครับจะสอบตก เข้าใจนะครับไม่เป็นไรเลยคุณต้องเชื่อในการสร้างใหม่ ไม่เป็นไรมันเกิดขึ้นไปแล้วเนาะมันเกิดขึ้นไปแล้วต้องสร้างใหม่แล้วคิดเป็นบอกไหนบอกว่า 3 ทุ่มนะครับก็อยากจะลองมาวิวข้างล่างบ้านก่อนนะครับว่าถ้าเกิดว่าผมจะไลฟ์ช่วงกลางวันเนี่ยผมจะมาตรงนี้ดีไหมคิดว่าเป็นไงบ้างวิวตรงนี้เป็นไงบ้าง เดี๋ยวผมค่อยจัดหนักให้ทีตอน 3 ทุ่มก็ได้นะ เอาไหมตอน 3 ทุ่มมาดูอีกรอบ โอเคไหมตอนนี้ถือว่ามาเดินคุยกับผมไปก่อนแล้วกันเนาะ วิวตอนนี้เป็นไงบ้างครับ เนี่ยสมมติถ้าเกิดผมไลฟ์ช่วงกลางวันอะ ไลฟ์ตรงเนี้ย พอชัดไหม พอดีไหม อย่างเงี้ย โอเคเนาะ โอเคพอได้นะครับ ใช่ คุณณรงค์ชัยนะครับยิ่งแก้แค้นยิ่งแพ้ถูกต้องเลย เนาะ อ้าววิวดีเนาะกลางวันคือถ้าเกิดว่าไลฟ์ช่วงกลางคืนอย่างเงี้ยวิวมันก็จะแบบ <laughs> คุณจะไม่เห็นอะไรคุณจะเห็นในผมกับกระจกใช่ป่ะมันจะเป็นแบบผมกับกระจกเนี้ยผมก็เลยแบบอ่ะไหนๆก็ เนาะ ประมาณนี้แล้วกัน นะครับวิวก็ชิลๆแบบนี้ วิวประมาณนี้แล้วกันเนาะทุกคน ดูดีนะมันก็จะลงใจดีใช่ไหม นั่นแหละ <laughs> หันหน้าหาแดด นะครับ กลับไปมุมเดิมของเราดีกว่า <laughs> อ่ะเป็นไงกันบ้างครับมีอะไรอยากจะเมาส์ไหม ตอนนี้ อย่างที่บอกเลยนะว่าตอนนี้แหละเราก็มาไลฟ์ช่วงกลางวันบ้างมาลองเอาวิวใหม่ๆกันบ้างนะครับตอนกลางคืนเดี๋ยวคุณจะเห็นแค่ผมกับ <laughs> เห็นผมกับ กระจกนะครับมันก็จะไม่มีอะไร ดูงี้แล้วกัน ประมาณนี้โอเคเนาะ สวัสดีด้วยนะครับคนที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่ในขณะนี้นะฮะขอแบบ ถือว่าจัดไปเล่นๆแล้วกันนะตอนนี้ อ่ะมาต่อมานะครับมาต่อ ร้อนอ่ะแป๊บนึงนะ โอเคเดินไปเรื่อยๆแล้วกันเดินไปพูดไปแล้วกันเนาะ เดี๋ยววิวมันก็ดีเองนะครับ อ่ะมาต่อนะเรื่องความมั่นใจในการเทรดนะครับอย่างแรกเลยคือคุณอ่ะต้องบริหารความเสี่ยงให้ชัดเจนไปก่อนว่า จริงๆแล้วเนี่ยเรายอมเสียได้เท่าไหร่กันแน่เนาะถ้าเกิดเนี่ยเมื่อกี้คุณสุนิสาบอกว่าเนี่ยขาดทุนไปละ 10% นะครับต้องถามลึกๆว่าเฮ้ยแล้วตอนแรกเราบริหารความเสี่ยงยังไงเรารับความเสี่ยงได้ไหมนะครับถ้าเกิดว่าเรารับได้ตั้งแต่แรกเนี่ยมันก็จะไม่เจ็บอะไรมาก อย่าลืมนะว่าหน้าที่สำคัญของนักเทรดก็คือทำตามแผนให้ดีที่สุด เก็ตปะทำตามแผนให้ดีที่สุดนะครับไม่ต้องซีเรียสกับผลลัพธ์ว่ามันจะวันนี้มันจะชนะหรือว่าวันนี้มันจะแพ้จริงไหมแต่ถ้าเกิดว่าคุณทำตามแผนได้ ลึกๆแล้วนะครับยังไงก็ตามในรายเดือนเนี่ยมันเหลืออยู่แล้ว เนาะสิ่งที่สำคัญคืออย่าเสียความมั่นใจนะครับ คุณณรงค์ชัยบอกเมื่อวานนะครับเทรดข่าวแพ้ครั้งแรกใช่ใช่ใช่วันนี้ผมมาพูดให้ฟังนะครับเผื่อว่าเนี่ยใครบางคนเนี่ยติดอยู่กับชอบชัยชนะมากเกินไป ผมเองก็เป็นเหมือนกันข่าวเมื่อวานผมก็มั่นใจว่าเฮ้ยมันจะต้องชนะ ใช่ป่ะคำว่าผมก็มั่นใจว่าเฮ้ยมันจะต้องชนะนะแต่ว่าเมื่อวานเป็นยังไงครับตัวเลขมันออกเนาะมันออกมาเป็นสีเขียวใช่ป่ะตัวเลขมันออกมาเป็นสีเขียว แล้วมันกะระยะไม่ได้ครับมันแรงผิดปกติเมื่อวานเนี่ยมันแรงไปอยู่ที่ประมาณ 2,000 จุดจริงไหมคุณณรงค์ชัย 2,500 จุดนะครับซึ่งปกติแล้วถ้าเราเล่นตามสถิติเนาะมันจะประมาณ700ถึง 1,000 แล้วถ้าเกิดว่าจำเอาไว้นะถ้าเกิดเจอเหตุการณ์แบบเมื่อวานอีกแล้วมันออกมาเป็นสีเขียวนะครับซึ่งปกติเลขมันควรจะต้องออกมาดำเนาะถ้าเกิดคุณเห็นเลขมันมีสีนะครับข่าวดอกเบี้ยถ้าเกิดคุณเห็นว่าเลขมันมีสีไม่ว่าจะเป็นสี แดงหรือว่าสีเขียว ผมคิดว่าเราควรที่จะไม่ต้องยุ่งกับมันก็ได้โอเคป่ะเพราะว่าปีนึงเนี่ยสังเกตว่ามันมีแค่2ครั้งนะครับในการปรับอัตราดอกเบี้ยขึ้นประมาณนั้นเนาะเราไปรอเล่นดำก็ได้ เห็นไหมคุณณรงค์ชัยบอกว่าแพ้ข่าวครั้งแรกชนะมานานจนติดนิสัยลืมว่ามันจะต้องแพ้ ใช่ครับว่าผลการรายปีเหลือตั้ง7เดือนถูกต้องนะครับยังไงก็ชนะ อ่ะเราลองคิดเล่นๆดูใครที่เทรดข่าวมานานแล้วปกติชนะปะล่ะ AUD CAD Rate ชนะง่ายๆเนาะเพราะฉะนั้นแล้วยอมรับความเป็นจริงว่าตามธรรมชาติของการเทรดว่าสิ่งสำคัญอยู่ที่การบริหารความเสี่ยงแหละมีรอบชนะแล้วก็รอบแพ้เราแค่เล่นให้มันชนะบ่อยๆมี win rate ที่สูงก็พอนะครับ พี่เปรมบอกว่าเมื่อวานชนะบุตรวิดเนาะใครกด sell บ้างมีไหมเมื่อวานมีใครกด sell บ้าง ใช่คุณณรงค์ชัยนะ เลขออกสีเนี่ยมันจะเทไป 2,000 ใช่ครับ แพ้ทุกจังหวะ2อ๋อเมื่อวานไปใส่จังหวะ2เยอะเนาะเมื่อวานผมก็เล่นจังหวะ2นะผมก็ใส่ไปใส่บายไปที่ประมาณตำแหน่ง 1,500 นะครับแล้วก็โอเค stop loss สัก400จุดก็หยุดแหละหยุดเทรดแหละ ประมาณนั้น ก็ต้องจบที่ stop loss นะเมื่อวานใครที่ยิ่งแก้นะครับถ้าเกิดคุณยิ่งแก้คุณก็จะยิ่งแพ้ไปเรื่อยๆยกตัวอย่างเทรดข่าวเมื่อวานเนาะจริงๆเดือนหนึ่งเราเล่น5ครั้งใช่ไหมแต่ถ้าเกิดข่าวเมื่อวานคุณแพ้ไปแล้ว3ครั้งอะ แล้วคุณจะเอาอะไรไปชนะในรายเดือนใช่ป่ะแพ้ทีนึงต้องจบแล้วแล้วค่อยไปเอาชนะใหม่ในข่าวครั้งหน้าก็ได้ ดีไหม อ่ะต่อ เมาส์กันไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวคืนนี้ค่อยพาทำสมาธิเนาะ เอาไหมครับคืนนี้ใครอยากทำสมาธิด้วยกันบ้าง อยากทำสมาธิด้วยกันไหมคืนนี้ เอาไหมคืนนี้ 3 ทุ่มนะครับเดี๋ยวพาทำสมาธิ แล้วก็เรื่องของความมั่นใจในการเทรดนะผมอยากจะบอกอย่างนี้ว่า แก้ที่ต้นตอไปเลย นะผมสรุปแล้วว่าต้นตอของความไม่มั่นใจในการเทรดหรือว่าเทรดเสียแล้วคุณรู้สึกว่า คุณรู้สึกลังเลในการเทรดในรอบถัดๆไปเพราะว่าคุณกลัวจะแพ้อีกให้แก้ไขที่ต้นตอไปเลยนะครับต้นตอคือถามตัวเองให้ชัดเจนว่าลึกๆแล้วเนี่ยทั้งเดือน เราเสียได้แค่ไหนกันแน่ โอเคไหมแล้วคุณก็เล่นแค่ตรงนั้นไม่จำเป็นที่จะต้องมาเล่นแบบว่าไม่จำเป็นต้องแบบอยากจะได้เยอะๆผมมองว่าคุณควรที่จะเอาแบบที่ใจตัวเองรับได้เลยแล้วค่อยๆปั้นพอร์ตให้โตไปดีกว่า หรืออีกกรณีหนึ่งนะครับคือสอบกองทุนเพราะว่าคุณจะได้ไม่ต้องใช้ทุนตัวเองเอากองทุนไปเทรดและคุณจะสบายใจกว่านะครับแล้วก็ทำตัวเองให้แบบว่าชิวๆกับการเทรดไปเนาะมันก็จะสบายละ คุณเอมี่บอกว่า 2 ทุ่มเหรอ 3 ทุ่มไม่ได้เหรอ 3 ทุ่มไม่ได้เหรอถ้า จะไลฟ์ นะ ถ้าเกิดคืนนี้พาทำสมาธินะ 2 ทุ่มกับ 3 ทุ่มคิดว่าตอนไหนดีกว่ากัน เอาเวลาไหนทุกคน คุณณรงค์ชัย ใช่ครับ backtest คงน้อยไป ต้องทำอีกใช่ใช่ คือถ้าเกิดว่าเรา backtest ย้อนหลังไปปีหนึ่งเราจะเห็นว่าการที่ข่าวมันจะออกมาไม่ว่าจะแดงหรือจะออกมาเป็นเขียวอย่างนี้เนาะมันก็นานๆทีนานๆทีนะครับปีหนึ่ง12 เดือนนะเท่าที่ผมดูนะปีหนึ่ง12 เดือนก็จะมีไม่แดงก็เขียวเนี่ยประมาณ 2-3 ครั้งเท่านั้นเองแสดงว่า10 ครั้งออกดำนะ10 ครั้งออกดำนะ พี่เป้บอกว่าผ่านไบนารี่มานะคิดต่อการเสียโอเค 3 ทุ่มนะโอเค 3 ทุ่มนะครับเพราะว่า 2 ทุ่มทุกคนยังไม่เลิกงานเนาะ นั่นแหละประมาณนี้คืนนี้จะได้พาทำสมาธิแล้วก็เรียกความมั่นใจกลับมาด้วยดีไหมใครที่ตอนนี้รู้สึกว่าเสียความมั่นใจในการเทรดไปแล้วบ้างเพราะว่าเมื่อวานเทรดเสียมีไหมครับพิมพ์มาบอกหน่อยว่าเขาเดี๋ยวคืนนี้จะพาทำสมาธิ แล้วก็เรียกความมั่นใจกลับคืนมาใหม่นะครับผมจะมาไล่ตั้งแต่ต้นตอเลยว่าเฮ้ยมันเป็นเพราะอะไรนะมันเป็นเพราะว่าความรู้สึกที่เรากดดันอยากจะชนะมากเกินไปหรือเปล่าเดี๋ยวจะได้มาทำสมาธิแล้วก็ถอนความรู้สึก เครียดออกมาถอนความรู้สึกกดดันออกมาถอนความรู้สึกซึมเศร้าของตัวเองออกมาแล้วจะได้เริ่มใหม่ โอเคไหมครับมันต้องเริ่มใหม่ เนาะถ้าเกิดคุณอยากจะไปต่ออ่ะ ลองนึกภาพนะเทรดเดอร์ที่ประสบความสำเร็จหลายๆคนเขาก็ พูดเหมือนกันหมดเลยว่ามันสำคัญที่ mindset นะครับอาจารย์ของผมหลายๆคนนะไม่ว่าจะเป็นอาจารย์ที่เขาสอนในเรื่องการเทรดถือระยะอย่างเงี้ยครับ เขาบอกเลยนะว่าสิ่งสำคัญที่สุดในการเทรดเลยคือ mindset ว่าวันที่แพ้แล้วคุณจะกลับมาชนะได้ยังไงนี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุด โอเคคุณณรงค์ชัยบอกเสีย นะครับแต่รอวันศุกร์โอเคขอให้ออกสีใช่ใช่ขอให้มันมีสีถ้าวันศุกร์ออกดำอีกก็พักผ่อนนะ <laughs> ไม่ต้องเล่นโอเคไหม ง่ายๆตามนั้นเลย คุณสุนิสานะ ตอนนี้ขอถามอารมณ์ความรู้สึกกันที ความรู้สึกลึกๆตอนนี้มันเป็นความรู้สึกยังไงบ้าง เป็นความรู้สึกยังไงบ้าง ความรู้สึกซึมไหม ซึมไหม อ๋อมันเป็นความรู้สึกที่เราคาดหวังใช่ป่ะว่าเฮ้ยเราอุตส่าห์สอบกองทุน แล้ว อยู่ถึงเฟส2ใช่ไหมครับสอบกองทุนอยู่ถึงเฟส2แล้วเรารู้สึกว่า มันเหมือนกับ จะผ่านแล้วอีกนิดนึงแต่เราทำไม่ได้ เป็นแบบนี้ใช่ไหม มันเป็นความรู้สึกที่เรียกว่าอะไรอึดอัดใจอ่ะหรือรู้สึกแบบคาดหวังแล้วรู้สึกผิดหวังเหมือนคนอกหักหรืออะไรประมาณนี้ป่ะ คุณณรงค์ชัยนะบอกว่าได้เทคนิคเทรดข่าวแล้วนะครับหยุดหาเทคนิคนะตอนนี้พัฒนา mindset ถูกต้องถูกต้อง จริงๆแล้วไม่ว่าจะเป็นนักเทรดทุกๆที่นะคือสุดท้ายเขาก็เน้นว่าเลือกท่าเทรดสักท่าหนึ่งเถอะแล้วทำกับมันจนชินแล้วปล่อยวางกับมันได้นะครับผมอยากให้เราเป็นนักเทรดที่มีความสุข เทรดแล้วจัดการสมดุลชีวิตตัวเองให้มันได้จริงไหมถ้าเกิดเราเทรดแล้วเราจัดการสมดุลชีวิตตัวเองได้เนี่ยผมว่ามันดีมากๆนะ มันดีมาก คุณณรงค์ชัยบอกโอเคพี่เปรมบอกว่าสิ่งสำคัญของการเทรดคือวันที่แพ้เราจะกลับมาชนะได้ไงถูกต้อง มันเจออยู่แล้วมันเจออยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนาะ เราต้องมี skill อะ skill การรีอารมณ์ตัวเอง เพราะฉะนั้นเดี๋ยวคืนนี้นะครับ 3 ทุ่ม เราจะพาคุณทำสมาธิแล้วก็จะมาพูดเรื่องตรงนี้อีกสักหน่อย ละกันเพื่อขยายความนะครับโอเคงั้นวันนี้ประมาณนี้ละกันเนาะ ถามอีกหนึ่งรอบ ถ้ากลางวันมาไลฟ์เนี่ยมาไลฟ์แถวๆเนี้ย ดีไหมแสงดีไหม ชอบไหม ดูธรรมชาติดีไหม ธรรมชาติเนาะ โอเคคืนนี้3 ทุ่มนั่งสมาธิกัน นะครับเป็นนักเทรดสายของผมนี่ก็ต้องพาฝึกสมาธิด้วยเนาะ อย่างที่รู้กันเลยสังเกตตัวเองนะว่า วันที่เราเทรดชนะ ลองสังเกตตัวเองนะ วันที่เราเทรดชนะ มันเหมือนกับ มันก็เฉยๆป่ะวะ ใช่ไหมวันที่เราเทรดชนะมันรู้สึกเฉยๆไหม มันก็ดีใจ ถูกต้องไหมครับ แต่เขาบอกว่าเราจะไม่สามารถชนะยั่งยืนจากการเทรดชนะอย่างเดียว เพราะว่ามันมีวันที่แพ้ด้วย สิ่งที่ทำให้ชีวิตเราไปต่อไม่ได้ก็คือแพ้แล้วกลับมาไม่ได้แพ้แล้วล้มไปเลย นะครับเนาะ อย่าล้มไปเลย เก็ตไหม เพราะฉะนั้นคุณก็ต้องมี skill ที่แบบ จะรีตัวเองอ่ะรีตัวเองกลับมายังไงให้มันเร็วๆนั่นก็คือคุณต้องฝึกสมาธิแล้วก็ release อารมณ์ที่มันไม่ดีออกไปให้ได้นะครับเดี๋ยวคืนนี้จะสอนให้ พี่เปรมบอกว่าโค้ชมาทำอะไรที่กทม พี่เปรมไม่รู้หรอว่าผมอยู่กทมแล้ว พี่เปรมไม่รู้หรอว่าผมอยู่กทมแล้ว ตอนนี้ผมอยู่กทมนะครับอยู่ Four Seasons เนาะ มันจริงๆคุณจะเข้าใจว่า Four Seasons นี่คือโซนโรงแรมอย่างเดียวใช่ไหมแต่เนี่ยคือผมอยู่ Four Seasons แล้วก็อยู่เป็นแบบ private resident นะครับคือมันเป็นแบบคล้ายๆคอนโดแต่เขาไม่ได้เรียกว่าคอนโดเขาเรียกว่า private resident อยู่ที่ Four Seasons เลย นะครับ โอเคก็วันนี้มีนักเรียน private มาเรียนด้วย เนาะวันนี้มีนักเรียน private มาเรียนด้วยที่ Four Seasons นะครับถ่ายรูปเขาเอาไปแล้วเขาบอกว่าโค้ชอย่าเพิ่งเอาลงนะ รอพี่สำเร็จก่อนแล้วค่อยเอาลงเดี๋ยวเขาเขิน <laughs> มีพูดกับผมนี้ด้วยเนี่ยผมบอกผมจะเอารูปลงเพจนะบอกโค้ชอย่าเพิ่งลงนะพี่เขิน <laughs> รอพี่สำเร็จกันเดี๋ยวให้ลงโอเคประมาณนั้นนะครับก็เดี๋ยวนี้ถ้าเกิดว่าคุณจะเรียน private กับผมก็มาเจอกับผมที่ นี่เลยนะครับที่กรุงเทพ คุณณรงค์ชัยบอกโค้ชทำยังไงให้หยุดเทรดนะครับคันมือ มาจากสาย scalping เข้าใจเมื่อก่อนผมก็เป็นสายเทรดสั้น scalping โอ้แสดงว่าวันนี้เนี่ยนั่งคุยกันเรื่อยๆใช่ไหม อยากคุยกันเรื่อยๆใช่ปะโอเคให้เวลาอีกสักครึ่งชั่วโมง <laughs> คุยกันไปเรื่อยๆเทรดสั้น scalping เหรอทำไงให้หยุด ตังค์หมดนะครับจริงเปล่าจริงเปล่าอันนี้ พูดเรื่องจริงนะครับทำยังไงให้เทรดแล้วหยุดเทรดได้ เงินหมดนะครับ <laughs> มีงานจับมือไหมครับอ๋อ งานจับมือแฟนมีตเหรอ <laughs> คุณณรงค์ชัยนะคุณจะเข้าใจว่าก็ต่อเมื่อยอมซีโรลาบ ยอมซีผมหยุดเทรดได้ยังไงมาเป็นเพราะว่าว่าผมก็ลองมาหลายปีแล้วอะคุณต้องเข้าใจเหมือนที่ผมทำอะคือผมลองมาหลายปีแล้วแล้วผมก็ลองวัดตัวเองดูว่าถ้าเกิดว่าผมเทรดไปบ่อยๆใช่ไหมเทรดไปบ่อยๆ ผลลัพธ์กับการเทรดแค่ 3-4 วันอะไรมาดีกว่ากันนะครับสรุปก็คือก็เทรด3วันมันดีกว่า เทรด 3-4 วันเรากำไรเหลือมากกว่าจริงไหม ทำไมเราต้องเทรดบ่อยอ่ะ คือผมวัดหลายๆอย่างนะไม่ใช่แค่ว่าเรื่องของกำไรนะผมก็ดูซิว่าอ่ะสมมติผมจะเทรดเอากำไรสัก100,000เนี่ยแล้วผมเทรดบ่อยๆเทรดทุกวันเทรดอะไรเงี้ย คุณคิดว่ามันคุ้มค่ากับความเครียดที่เราเสียไปปะ คิดว่าคุ้มปะ คุณคิดว่ามันคุ้มค่ากับความเครียดความวิตกกังวล สุขภาพสายตาการจ้องจออย่างเงี้ยคุณคิดว่ามันคุ้มกันไหม ผมว่ามันแลกไม่คุ้ม ทำอย่างอื่นก็ได้ใช่ไหมทำอื่นก็ได้ตังค์ เพราะฉะนั้นแล้วเดือนนึงควรจะเล่นแค่ 3-4 ครั้งก็พอจากการเทรดข่าวได้กำไรแล้วก็จบนะครับหรือเลือกข่าวที่มันแจมๆเจ๋งๆสักข่าว2ข่าวได้กำไรก็เลิกนะแล้วไปทำอย่างอื่นดีไหมแบบนี้ เนาะเทรดสั้นนะครับคุณจริงๆไม่ได้บอกว่าเทรดสั้นไม่ดีนะแต่ถ้าแบบ เทรดสั้นแล้วคุณทำกำไรได้คุณก็ทำไปเถอะแต่ก็มันจะเสพติดกราฟเนาะผลลัพธ์ของการเทรดสั้นคือมันเสพติดกราฟ พอเสพ คือการได้กำไรมันเป็นเรื่องง่ายอ่ะผมบอกว่าได้กำไรมันเป็นเรื่องง่ายแต่ว่าการหยุดเทรดมันเป็นเรื่องยากสำหรับคนที่เทรดสั้นจริงไหมใครคิดว่าจริงบ้าง ได้กำไรจากการเทรดสั้นเนี่ย ได้กำไรจากการเทรดสั้นมันเป็นเรื่องง่ายมันป๊อกแป๊กมันแป๊บเดียวมันก็ได้แล้ว แต่ความยากของมันก็คือ หยุดเทรดยังไง แล้วถ้าหยุดเทรดไม่ได้นี่คือปัญหาไหม ถ้าหยุดเทรดไม่ได้นี่ก็คือปัญหาเนาะ คุณณรงค์ชัยนะครับจริงครับแต่มันอดไม่ได้เลยพอส่งกราฟมาก็ เล่นนะครับใช่ไม่คุ้มความเครียดเลยใช่ใช่ใช่ต้องหยุดนะครับ ลองดูทำอย่างอื่นหาอะไรสนุกสนุกทำนะครับ คุณลองคิดดูซิว่าเฮ้ยจริงๆแล้วการเทรดเนี่ยมันเป็นเกมที่ สร้างมาให้คุณเสพติดอยู่แล้ว นะแล้วก็รู้ไงว่าถ้าเกิดคุณเสพติดเนี่ยคุณก็จะ ไปจากมันไม่ได้ ใช่ป่ะเสพติดคุณก็ไปจากมันไม่ได้นะครับ อุ้ยมีการร้องด้วย <laughs> ผมมานั่งแล้วการร้องเลย อะไรวะ นะพี่เปรมนะฮะอยู่ที่เหตุสั้นผมใช่ไหมรอซิกทุกวันจันทร์นะครับรู้ไหมทำไมผมถึงส่งซิกให้ทุกวันจันทร์ทำไมไม่ส่งซิกให้ทุกวันทุกเวลาบ่อยๆเพราะผมรู้ว่าถ้าเกิดผมทำให้บ่อยๆเนี่ยมันจะเสพติดและการทำบ่อยประสิทธิภาพก็จะน้อยลงนะครับเพราะว่ามันเหมือนมันเค้นกราฟอะเค้นให้มันมีจังหวะเล่นมันอาจจะชนะหรือแพ้ก็ได้ผมอยากจะรักษาคุณภาพเอาไว้นะก็คือแบบนานๆที่เล่นให้มันชนะแล้วกันเนาะ โอเคล่ะก็คิดถึงทุกคนนะครับประมาณนี้อยากจะมาพูดคุยกับทุกคนด้วย เนาะเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้ประมาณนี้ละกัน เฮ้ยสวัสดีครับสวัสดีครับ คุณซิ่งนะผมเห็นไปออก นาฬิกามาใหม่เนี่ยครับยินดีด้วยนะยินดีด้วยนะครับ ยินดีด้วยกับแคมป์5ใช่ป่ะแคมป์5แคมป์5วันที่เท่าไหร่เร็วๆนี้เท่าที่ผมรู้ 4-5 ตอนนี้เนาะโอเคยินดีด้วยนะครับโหพี่ประสบความสำเร็จเยอะมากๆเลยยินดีด้วยนะครับ นาฬิกาใหม่ก็สวยรถใหม่ก็สวยโอ้ผมเห็นแล้วยินดีด้วยนะครับ คุณแมม วันทุกวันนี้โค้ชพาเทรดข่าวเหรอคะหรือว่าเทรด สั้นแค่บางจังหวะที่ใช่นะครับเทรดข่าวผมพาเทรดแต่ในสัมมนาสดเนาะคนที่โรงเรียนสัมมนาสดผมก็พาเทรดผ่านซูมนะครับ คุณอภิชาติบอกว่าไปแล้วเหรอครับเพิ่งมาใช่ใช่ใช่วันนี้แค่มาคุยเล่นๆนะครับ โอเคล่ะงั้นวันนี้ประมาณนี้ละกันเนาะเจอกันใหม่คืนนี้ 3 ทุ่มนะครับจะพาทุกคนทำสมาธิด้วยแล้วก็ เจอกันแล้วกันโอเคไปละบ๊ายบาย บายบายบาย 3 ทุ่มนะอยากทำสมาธิมาด้วยกัน 3 ทุ่มนะครับสวัสดีครับ